สวัสดีค่ะกลับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Jackson wang กันอีกแล้วนะคะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะคิดถึงกันไหมเชื่อว่าทุกคนคิดถึง Jackson wang แน่นอนนะแอดก็คิดถึงมากนะคะแล้วก็ก่อนอื่นนะคะขอแสดงความยินดีกับ Jackson wang นะที่ เอ็ม วี cheetah ครบสิบล้านวิวแล้วนะก็หนึ่งเดือนพอดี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 เลยนะคะทุกคนก็ครบสิบล้านวิวนะคะทางทีมหวังนะก็ได้ออกมาปล่อยนะคะภาพเบื้องหลังนะคะของ เอ็ม วี cheetah ให้ได้ดูกันนะก็เราก็จะได้เห็นนะคะเบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี นะก็เป็นภาพนิ่งไปก่อนนะคะแต่สิ่งที่เห็นนะคะก็คือ Magic Man ของเราหล่อมากนะต่อให้ทาตาดำก็ยังหล่อนะคะทุกคนสำหรับแอดก็คือหล่อหมดนะคะขนาดหน้าสดยังหล่อเลยอะเอาละค่ะกลับมาที่งานของพ่อดีกว่านะแล้วก็ตอนที่ไปเกาหลีใช่ไหมคะก็เห็นว่าพ่อไปดูสถานที่หรือว่าไปดูงานอะไรสักอย่างนะคะไม่แน่ใจว่าไปดีลงานหรือว่ากำลังทำอะไรอยู่นะแต่ว่าน่าจะมีงานในเกาหลีแน่ๆนะคะนี่เราต้องรอลุ้นกันต่อไปนะเพราะว่าแจ็คสันก็ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทที่เกาหลีอยู่นะคะกลับมาที่จีนกันบ้างค่ะทุกคนก็ล่าสุดใช่ไหมคะพ่อก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะคะว่าจะมีคอนเสิร์ตที่จีนนะคะในวันที่หกเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบสามพูดเรื่องตัวเลขนี่ต้องแบบช้าๆนะทุกคนสมองประมวลผลไม่ค่อยทันก็คือน่าจะเป็นวันที่หกเดือนกรกฎาคมนะคะที่จะถึงนี้นะโดยคอนเสิร์ตนะคะก็จะจัดขึ้นที่นครเซี่ยงไฮ้นะอ๋อเดือนหน้าเห็นว่าพ่อมีตารางงานรัวๆเลยใช่ไหมคะก็มีข่าวแว่วออกมาว่าพ่อกำลังเตรียมงานนะคะ Stage สองพันยี่สิบสามก็แอดไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นซีซั่นใหม่หรือว่าเป็นเอ่อรายการใหม่นะเพราะว่าแอดไม่ได้ติดตามไม่มีโอกาสได้ติดตามรายการจีนทางฝั่งนั้นเลยนะแต่ฟังจากชื่อแล้วก็น่าจะเป็นรายการที่ประกวดเต้นค่ะนี่เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูอย่างเป็นทางการอีกทีนะคะก็แววมาว่าพ่อได้ทำเกี่ยวกับ stage นะคะไม่ว่าจะเป็น production โปรดิวเซอร์กำกับเวทีครีเอทีฟแล้วก็ director อะไรของพ่อพ่อทำเองทุกอย่างเลยนะแล้วก็เห็นเขาว่างานที่ทำเนี่ยเป็นงานที่หนักมากนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะพอกลับจีนรอบนี้นะคะก็ทำงานรัวๆเลยนะแล้วก็นอกจากนี้นะคะทาง Official ทีมหวังนะคะก็ได้แจ้งนะว่า Magic Man สองนะคะกำลังอยู่ในกระบวนการความคืบหน้านะซึ่งก็สืบเนื่องจากโพสต์คราวที่แล้วใช่ไหมคะที่ Jackson wang เนี่ยได้อ่าแฮชแท็กไว้เล็กๆนะคะว่า Magic Man สอง in July นะก็ไม่แน่ใจนะคะว่า in July นี้จะเป็นที่มาเก๊าที่เซี่ยงไฮ้หรือว่า เราทุกคนจะได้เห็นพร้อมกันนะก็นอกจากการกำกับ stage แล้วนะคะ อัลบั้มก็ต้องทำนะคะ เตรียมคอนเสิร์ตก็ต้องเตรียมนะ คอนเสิร์ตสองที่เลยนะ ที่มาเก๊าแล้วก็ที่เซี่ยงไฮ้นะคะ ก็คือพ่อทำงานหนักมากจริงๆนะคะทุกคนก็ส่งกำลังใจให้ Jackson wang ของพวกเรากันเยอะๆนะคะทุกคน ก็รอลุ้นรอเชียร์รอติดตามนะคะ งานที่จะออกมารัวๆในเดือนหน้านะ แล้วก็ยังจะมาไทยด้วยใช่ไหมคะ ก็ตามไปส่งกำลังใจกันรัวๆได้เลยนะ ส่วนวันนี้เนี่ยแอดก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติม หรือว่ามีข่าวใหม่ๆเนี่ยแอดจะเอามาอัปเดตให้ดูกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ